เบิ่งแม่ลาวออกกำลังกาย ย่างแกว่งแขน นั่น เก็บเศษขยะไปนำ โอ้ย อีแม่ <laughs> ออกกำลังกาย
มื้อนั้นแฮง มันเหินเก็บไว้ถุงซ้ำนี่ เอา
พู้น
เอาลงในอันนั้น
เก็บขยะได้เป็นถุงบักใหญ่พู้น
โอ้ อันดอกไม้
แกว่งแขนไปนำ แต่ดีตน ออกกำลังกายแล้ววะ ดอกทองอุไรกำลังงาม ผู้ใหญ่บ้านประกาศหยังน้อ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกแล่นคือกันล่ะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศหยัง พร้อมเพย์พร้อมพังหยัง พร้อมเพย์ก็คือพร้อมพังแหละเว้ย ภาษาอีสาน พร้อมเพย์ก็คือพร้อมสิพัง เนี่ย พร้อมเพย์อีกแหละ แกว่งแขนได้หลายเทื่อแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ย มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งได้พู้น ย่างไปฮอด
โอ้ ย่างบักไกลหนึ่ง อ้าว
อ้อมมัน
ให้แม่แข็งแรง อยู่ดีมีแฮงนะแม่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ